ได้เหรอ
ไม่นึกว่ามันมีแต่ตั้งแต่เด็กแล้วก็จบ
ไม่ไม่
เหมือนพี่เบนซ์พรชิตาไงพอมี
พอจะรวยหรือจะมีงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิด
พูดมากแน่เลยอ่ะ
ไม่คิดว่ามันจะได้งานบ้างเหรอ
จะได้รวยขึ้นกว่าเดิม
จริงเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเกิด
อันนี้คือพูดมากแล้วเหรอ
เยอะๆจะเป็นช่วงที่ดี
เห็นเขาบอกว่าถ้าพูดมากมันขึ้นที่ปากไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยังไม่ตรงปากยังอยู่ข้างบนอยู่
ตอนแรกมีอันเดียวไงแล้วอยู่ดี
แล้วทำไมพี่พูดมากไม่เห็นมีเลย
อ๋อ
พี่ก็พูดมากไม่เห็นมีเลย
ใครนะ
เนี่ยพูดมากก็ไม่เห็นมี
พี่น้อยพูดมากเหรอ
เออ
ดวงไปบอกดวงเรื่องงานไม่ใช่เรื่องพูดมาก
ไม่รู้อะเออเซ็งเลยอ่ะผมอ่ะ
เอ้าของเขาพูด
มันต้องตรงปากเลยไม่ใช่เหรอ มันต้องตรงปากเลยสิมันถึงจะพูดมาก
ไม่หรอก
เอออันนี้ไม่ตรงปาก
อันนี้ไม่ตรงปาก
อะไรหรอกอำพรางได้หนวด
ไฟไฟก็หายไปเฉยเลยอยู่ดี
อ้าวจริงเหรอก็ดีไม่อยู่
กลัว ไปก็งงมีการหายด้วยเหรอ
หายได้ด้วยเหรอ
หายนานแล้วหายตั้งแต่ก่อนเข้าเอสอีก
พี่เก๋บอกว่าลองดึงให้ดูดิ พี่เก๋ไม่เชื่อ
ดึงอะไรมันไม่มีไง
ก็ใบเก่าตรงนั้น
แม่พี่เก๋อยากดูว่าหลักฐานมันออกจริงไหม พี่เก๋บอก
ไม่จำได้เลยเมื่อก่อนอ่ะ
เอาไว้ดึงหน่อยซิว่ามันหายจากตรงไหนเขาไม่เชื่อ
อยู่อันนึงแล้วก็หม่าม้าบอกว่าถ้าใบหายอ่ะให้ให้ชี้ไฟให้หม่าม้าดู
ทำไมอ่ะ
หม่าม้ากลัวเด็กหาย
อ๋อทำไมหาย
ตอนเด็กๆอะเหรอ
ตอนเด็กน่ารักไงหมาม่า
กลัวคนขโมย
กลัวหาย
คนขโมยตัดแขนตัดขา
แต่ตอนนี้อะ
ขอทานใต้สะพานลอย
บอกถ้าเจอหม่าม้าให้ชี้ไฟนะว่า
เป็นโค้ดลับระหว่างแม่กับลูกถ้าเจอหมาม่าให้ให้ชี้ไฟเป็นแม่ลูกแท้
ว่าว่าเป็นลูกเป็นลูกหมานะแน่นอนเนี้ย มีฝายอยู่ตรงนี้
หายแล้วแต่ว่าไม่รู้ไปไหนแล้ว
มีตรงอื่นไหมเราจะได้ชี้
ชี้ตรงอื่นแล้วทีนี้
หาไฟทีนี้
ที่แล้วบอกมันเปลี่ยนที่แล้วบอกมา
พี่ยุ้ยไปไหน
ไปไปแล้วนะ
จ้าเอาเอาของให้เลยหนักด้วย